หมดแล้วฮะเธอมาชวนผอเต้นต้นอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่านี่พวกนวยการนะเต้นเพลงอะไรโอเยโอเยโหโคตรเชยเลยไปกลับบ้านเป็นเด็กเป็นเล็กมาอยู่โรงเรียนเลยห้าหกโมงเลยกลับบ้านไปให้หมดเลยกลับไปเลยโอ้โหเด็กพวกนี้เนี่ยชอบท้ให้ผอเนี่ยเครียดฮึดูสิห้าหกโมงแทนที่จะกลับบ้านแล้วดูห้องเพิร์นก็เลเทอรกปรกเนี่ยฮะพานงก็กลับบ้านหมดแล้วครูเคยเด็กเดินกลับบ้านหมดแล้ว อ,อ,อมมุ้ยเอ้านึกบอกกลับบ้านไงอะไรนักเรียนยังไม่กลับอีกอ่ะผมเลยไปขอมาเอาน่ะก็เห็นเส้นอยู่นี่ผออต้องมานั่งกวาดเนี่ยผออกำลังกวาดห้องให้อยู่เนี่ยพาลงพาลงคุณครูกลับหมดแล้วผอ,อต้องมากวาดห้องให้เนี่ยทำไว้หกเลอะเทอะสกปรกเนี่ยเอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนมีจังหวะไเก็ไม่รู้จังหวะอะไรหูกล้องหรือเปล่าหูเขี้ยนหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรโอ้ยเย่โอ้ยเยอ่อนา่งอยู่ตั้งนานเลยไปไปไปเม็บบอเ์อใส่จีรัวแต่เนื้อ เกมียตังโตเกมียตังเดียวตับดูดเลือดเนียดาวเมียโนคะกระไรก่อนกรับรแล้วบอกกลับแล้วบอกมันดูว่าจังหวะเป็นยังไงจังหวะอะไรกลับบ้านนี่แล้วห้าหกโมงแล้วมาแล้วเพื่อนกลับหมดยังน้ายังไม่เหลือใครแล้วเหลือสองคนใช่ไหมใช่สองคนเพลกมาเลยโมจีเอามืออยากรอมันค้าขับไย่ เด็กแล้วพวงนวยการอํานวยการกินกินแม่งทั้งวันพวงนวยการขออวยพรแล้วก็ขอมออข่าขวัญวันเด็กของปีนี้ให้กับเด็กๆทุกคนจำเอาไว้เขาบอกว่าเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิอย่างด้วยกันหนะึ่งนับถือศาสนาสองรักสัมมสามนะอะไรไปเปิด Youtube ฟังเอา <g ill in> ขอให้เด็กๆทุกคนมีแต่ความสุขเวลาโตขึ้นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเวลาไปไหนก็ขอให้มีตงังค์ขัรถซื้สองแถวเขาแ็อย่าลืมจ่ายตางังค์เข้าห้างก็อย่าลืมเฮ้ยติมกินด้วยกลับบ้านก็อย่าลืมเคาะประตูเรียกแม่มาเปิดเข้าบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ําด้วยตะก่อนอาบน้ ต้องถอดเสื้อผ้าก่อนถ้าใส่เสื้อผ้าล้วอาบเลยเสื้อผ้ามันจะเปียกแล้วมันก็จะขึ้นราพอขึ้นราปุ๊บเสื้อผ้าพังแม่ก็ต้องหาเงินไปซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่เปลืองเงินพ่อแม่กว่าพ่อแม่จะหาเงินมาซื้อเสื้อผ้าได้หมันหรือเป่าเด็กๆทุกคนจาไว้เป็นเด็กต้องเรียนหนังสือตอนเล็กๆต้องเรียนหนังสือโตอขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ข้องเราให้สัตว์วอายอย่าไว้ใจพวกสัตว์สีขาวชื่อตเช่อปู่ย่าหลายอู้ลุมอ โยโย่สีกาชาแสนเช่ชาหน่อยแม่ฝากไว้ด้วยจำคำที่พวงนวยการกินสอนอไว้ไปใช้ประโยชน์จะก็ไปโยกับชีวิต <laughs>